มันดังอีกเรื่องอยู่
ครับวันนี้เราจะมา หาปลาดังไฟเผาป่าครับวันนี้ อยู่หนองสา
เอาลง ลงข้างแต่ง
บรรยากาศกลางทุ่งนาครับ
เปลี่ยนแมนเลยนะ
คนกำลังเกี่ยวเขากำลังสีเขา เบิ่งให้น้องแฮมจาก มหาลัย มหาสารคามนะครับ เรียบร้อยให้จุ่มมันก็ดับแล้วเนาะ
โอ้ยมือมาใส่มึงดู
<laughs> เอานั้นใส่หญ้าใส่
เปียก
เออเปียกก็ใส่เข้าไปทีละหน่อย โอเคไปที่นี่ โผล่เลยเอาโผล่เลยเอาขึ้นเทิงๆเลย ขึ้นโป๊ะเลย นี่ครับน้องแฮมครับ เรียนอยู่สารคาม ฮอดฤดูกินเหล้าเลยกลับบ้านมากินเหล้ากันครับ
เดี๋ยว
<laughs> ครับติดแล้วครับ ดังสองรอบ <laughs> รอบแรกดับ
เมื่อวานก็
เพิ่งบรรยากาศครับเถียงนา ถาแหมาตึกป่าอยู่นี่
ลูกสาว
เสียของอยู่ของตัว
บอกแล้วซ้ำลูกสาวพี่เลย
ใต้ต้นผักกระเดา
เอาคนนายเอากดเอฟซอนโว้โว้โว้ว่าท่าน ผู้กองแล้วเอ้ย
บรรยากาศเถียงนาครับ
เอาต้นแก้ว
โอ้ยก็จะไปมองเมาเบิดเนาะผู้หนึงก็ขับรถเนาะ
เดี๋ยวกันนะ ไปนะ
เอาเพิ่มกินกัน
เออนิ่ม นี่แหละครับกินเหล้าอยู่ทงครับพวกนี้
มาคุณนายมันอยู่ไสครับ
ถามเมนูครับถามเบิ่งเมนูสิมีหยังนะ
อยู่สามหมอ
มีดบ่คมตัวนี่
นะครับสิมักแป้งนมย่างครับอาทิตย์นี้หรือว่าพวงนมนะครับบ้านผมเอิ้น
กับพวงนมแหละ อันนี้นมสาวครับ
บ่
เอากับนมสาว
นี่ครับมีอันต้มไก่พร้อม ไก่มันครับฤดูนี้
มันเขาของกูอะไรหรอเฮ้ย
ผักอีตูพร้อม
เฮ้ยมันคือเขาอะไรวะ
ผักอีตูไทยพร้อมตาอ่อนฮะ
เขาอะไรวะ
ได้เขาได้เอาทางไหนมันลงต่ำ
ตรงไหน
ละเออถึกแล้วง่าขึ้นมาที่นี่
นาย
ครับผม
โอ้เดี๋ยวคุยกับไปข้างนอก
โอเคครับผม
ครับคุยกับพี่ก่อนเลย
คุยกับข้างนอกก่อน
เออคุยกับพี่ก่อนนะ
บอกกันหน่อยดูเรื่องกัน
ดูแล้วเขาต้องแตกแล้วพี่สันลามเนาะ
โอ้ตอน
นี่ครับ
ไป งานศพ
หั่นก่อน
บ่ละ
เบิ่งแม่ครัวครับ แม่ครัวคุณนายยังอยู่วัน
นายฝนครับ
นายฝนนะครับ อันนี้ต้มไก่กับฝีมือบ่ครับนี่
บ่แมนครับบ่แมนบ่แมน
แซ่บอีหลีมันผู้ใดต้มนี่
ไม่เกี่ยวเขาได้เกี่ยวเขาสามฟอนครับ แดดร้อนคักเป็นบางสิละ
เบิดเบียร์สักลังล่ะ
อุ้ยหมดเบียร์สองลังเลย
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งมัก
ว่าแต่เอาเบียร์มาพากันโดดขึ้นนึงยังยังยัง
เราคือกุ้งเนาะ
เศร้าหอดอันเกี่ยวขอบ่
ไหว
คุณครับมีกันคนดูแลไฟอยู่ครับเพียงใดก็กันล่ามของให้หน้านี่
เราเกี่ยวเขา
ฮัลโหลเยอะ
ไหว
ได้ยินเขาตอกแตก
ขอตกแตกแล้วเปี้ยเปี้ยเปี้ยอะไรยิงกัน
ฮัลโหล
<laughs> เอาบ้านเขานี่แหละว่าต้องเฮ็ดคมนี่
ใส่หยังก็ดอนนี่
ผมสิลดได้หลาย
โอ้
ขึ้นบ่เนา
เอาไป
อันนี้รสดีใช่ไหม
ะกดไฟขึ้นหรอบ่
อันนี้รสดีเนาะ
ครับ
นี่มันกับพี่มึงตียังไง
กดแชร์ที่นี่
โอ้โทรศัพท์เจ้าก็เป็นแต่เห็นสัตว์เลย
กดแชร์เลยปุ่มโยกมันน่ะหนักกดลง
รสดีอุ้ยไม่แถวน้ำมันหอย
กดแชร์ไปไหม
ระบบหาขี้
สุดยอดเลย
อ๋อกดเห็นลงสั้นลงดึก
มือมึน
ลงยังไง
กดลงเน็กลงไปเลย เออ
น้ำมันหอยพะนะปลาแดกมั้งนี่
โอ้ มันคือแข็งแค่บัดนี้
กดสองเทียไปที่นี่ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยปลาแดกใส่ปลาแดกบ่
โอ้ยดูเป็นงาน
เสร็จแล้ว
ได้หรอวยกเบิ้งกันนะยกขึ้นลงลง บุเร็วหงายขึ้นหงายลงไหมนั่นอะไรนั่น
ได้อยู่วะ
เอ้า
<laughs> ขาหยางก็กดลงสองเทียไหมกดแป๊บแป๊บก็ยังเปิดล่ะ
เฮ้ยมันก็ปิดแน่นครับแท้
แป๊บแป๊บ นี่ดิได้อยู่วะท่ะนี่
นี่ละ
ได้วะ ได้
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
รุ่นลายข้ามครับของนายทั่วรุ่นลายข้ามครับแล้ว
ชูรส ชูรสรสดี
สองอย่างพอแล้วนะ
โอเคครับ
อ๋อคือใส่อะไรแท้คุณนาย
เอา
เสร็จหลายแซ่บหลายเนาะ
เอาไว้ใส่ถือก็ได้นะ
นี่ครับ ให้คุณนายมัก
ฟองนมฟองนม
เอาบ่ใส่กระเทียมบ่
มักยังไงนี่ ถามมายังปาก
นมงัวนมงัว
นมงัวครับ
นมข้นโอ้ยไม่ใช่
ว้าโอ้เป็นมุกแม่นิดหน่อยครับ
นมงัว
แต่นมอยากหยาบแน่เพิ่นว่า
ผม
อะไรครับ
ไปกินของแล้วผ่านแล้วมันขี้
เดี๋ยวหาเราไม่เห็นไพ่ไว้ครับ
มันจะไปค้างมันจะไปพลาดตรงนี้ที่เหรอ
เล็กปิ่งฮ้อหรือมีบ่
เดี๋ยวปิ้งเดี๋ยวเพิ่นแปลอยู่ครับ
นมตา นมตามมาอยู่คนหมักเอ้ยไม่ใช่ตามมาอยู่คนไปซื้อ
ครับโอ้
งานเขาได้ไปซื้อหรอที่
นั่นน่ะสองคนนั่นน่ะเหนียวเหนียว
นี่บ่
ผู้มักเลย ประมาณ38โอ้37 32นี่เลยผู้มัก
ทศนิยมไว้จ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวมักไว้ย่างเลยครับที่นี่ใส่ได้ชูรสกับรสดี น้ำมันหอยเขาบ่มีเบิดอายุบ่ครับ
พอแล้ว
จักบาทราคากล่องวะเป็นเป็นจัง
เด้หมอน้ำมันหอยมันจะร้อนยังไงน่ะ
อันไหนบ่แม่น
ไม่ใช่ปลาแดก
น้ำมันโซล่า
ปลาแดก
น้ำมัน
ตัวนั้น
บ่ครับน้ำมันโซล่า
เอาใส่เลย
โอเคโอเคครับเราเบิ่งตอนย่างแซ่บครับ
โอ้แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
นี่กระเทียมจังหน่อยอยู่บ่ครับ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วคุณนายว่าครับคุณนายว่าท่านล้างมือครับพอดีเข้มครับ
เป็นแต่มันดี
เบิงเบิงเบิง
ครับครับโอเค
คนละล้างมือ
คุณนายท่านล้างมือครับ
ไปเงี้ยวมากมัน
ปาดเล็บจนขาวเนาะเกี่ยวขอไม่ไม่เหมือน
ลืม เล็บดำๆจนว่าขาวเบิดเนาะค่ะเนาะแซ่บปานนี้ละ
โอเคครับ
โอ้หมิ่นแพงนะ
ครับเบิ่งพี่นายออนทัวร์จะสอนวิธีแอลหนู
ผู้ใดว่าเขาเสียที
เอาให้ไว้รอบมึงนะ
เอวอยู่ได้เอวนู
โอ้สัน
เดี๋ยวเราฮอดป้าผมป้า
อันมาได้เด้อ
นี่ครับท่านต่อครับท่านต่อคอยท่าน เบิ้งเบิ้งเบิ้งหนูใช่ไหม ท่านต่อ
แอลแอลห้วย
หอยยังเห็นได้บ่ทุกอย่าง
ว่าทานว่ะไว้นะแอลหนูแม่เรียนคือ
โอ้ยคือครับ
เอาลองมึงอีกเดียว
โอ้มือไปแล้ว เก็บเลย
เอาไว้นี่
เก็บเลย
สอนได้ไหมเฮ็ดจังใดวิธีแอลเอานิ้วกลางใส่ปาก
มีแต่คนจ้องกูเนาะกูจะเสียการแอลเนาะลองกูได้
เบิ่งนี่
อ๋อ โอเคครับ
เขาอยากเฮ็ดเป็นเนาะ
แมน
ยังก็ต้องบอกเทคนิค
ไปแอลหนูแอลหนูเป็นสุดยอดเลย
ต้องบอกเทคนิคตัวเนาะ
ครับ เดี๋ยวรอเล็กปิ่งครับบ่มีมีด นี่ครับอย่างนมเฮาครับ
ไปเลยเนาะ
กำลัง เบิ่งตึกแหครับที่นี่
ไปเลยบ่
เอาเลย
สิได้ป่าบ่
แดง วันนี้นายโทษจะมาตึงแหครับ
เออ
ไปพี่
ไทยสารคามสิตึกสู้กินครับ
สารคามครับ
เออ
เดี๋ยวนะครับน้ำไม่ต้อง
เดี๋ยวครับมีฟันปากผมครับเดี๋ยวเอาเลย
สารคาม ลูกนะลูกแม่น้ำชีครับสุดยอดอยู่แล้ว
เอาเลยครับเลย
เอาเลยวะ 1 2 3วะ
เอาเลย หนึ่งสองสาม้
โอ
เอาไปยังครับอันนี้ทดสอบครับ
ได้อยู่ครับได้อยู่เออ
อันนี้ทดสอบครับ
<laughs> ได้เย็นนะ <laughs> โอ้น้ำใสอยู่ครับ
เอาเก่งเงี้ย
เก่ง
โอ้ย เอาเวลาวิธีอ้อยป่าบอกจริงเที่ยง
เอาจับ
ป่ากูตั้งที่จะเขาแหหนีเบิด
เดี๋ยว
เลิกค่ากันได้นั่นเดี๋ยวเบิ่งนะ
ดิบุ
น้ำเด็กนี่ไง
เออ
ปาด
เลิกบ่บ่ทิน
ผู้ใดว่าบ่มีเหือ
นั่น
เหือปดเหือซอยกัน
<laughs> บอกแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ทำกันกับน้องโน่
เดี๋ยวเบิ่งป่ากันนะ
ว่า
<laughs> ติดเธอออกแหขึ้นมาแล้วเลยได้อนั่น
โอ้ยดึงบ่ขึ้นเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตึกแก่ตัวอีกเทีนึง่
แม มึงนี่
มาแล้วบอกให้เสกก่อนบ่เชื่อ
บ่
เลยปลา
มีเหือดอก
งมหอยบ่ได้
เลยปลาวะ
ได้อยู่ป่าได้
เอาเหอะขึ้นถ้าเกินต้นเนาะจังจะได้ป่า
เดี๋ยวจอมอยู่สิไปเห็นจอมอยู่สิแห่ไผโลบัดนี้ บอกกันเอาเลย
เจ้าภาพ
อู้หอยลายอีวะ เอาพี่เอาจอมไปเอาเดี๋ยวผมยิง
พวงใหม่อย่าลืมพวงใหม่เด้อ
โอ้ยน้ำห้ามยังมันลึกกระรอกเนี่ยเธอบัดนี้ วันเพียงตุ้มหมองเนี่ยมันแมนตัวนี้
โอ้ยรถแบคโฮเนาะเออ
หมดได้ไหม
อีกลังกาแท้
สมัยก่อนมันของเขาเด้
มองขึ้นมองลง แต่เราคนเกี่ยวกับนอนแต่ละน่ะ
ไหนบ่วันนี้ไงตัวบ่
ได้
อืม
ตามตีตึงตึงตึงอยู่
เออเห็นไหม
3 โล
<laughs> 3 โล
3 กิโล
ไม่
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 3 โล
ทำโลก
3 โล
ครับบรรยากาศหนองกลางทุ่งนา
ดึงเลย
พี่ดึงกันด้วยไปเดี๋ยวผม พบตีนขึ้นไป เอาขึ้นเลยพี่ ขึ้นไป
ไปเลยเขายังไปขาย
เดี๋ยว เอาเฮือกขึ้นก่อนกับพวกเขา บอกให้เอาตัวงานให้เมียกันเลยเอ้ยนิสัยวะ
อันนี้ไปเฮียน
กูเห็นเบิร์ดเฮียนมีเท่านี้แหละนุ่งทั้งหัวทั้งเมียจะเมาดีเถอะ เปลี่ยนกันนุ่งอยู่ว่ากันนั่น
สมน้ำหน้าอยากพูดดีนะ
แต่เก่งได้ก็
อย่าง
มันบ่ยานมองนี่มันบ่ยานดิ
ต้องนมไปน้ำครับสุดยอดมาก
เปลี่ยนนั่นว่าใส่
หาปลาไปน้ำ
คุณเนี่ยคุณจะสอนเรา ก็มาเกี่ยวคุณสอนน้องมือ
บ่แบบจิตมันยังมา
โอ้ยหัวลูก
เดี๋ยวก็เกี่ยวเขาไปครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่ไป
ลูกขนมยานยานนี่ล่ะลูกไปใส่ลูก ลูกไปใส่พุ่นเนาะ
ครับเถียงนาบรรยากาศดีครับติดหนองสา
นี่ เราไอ้นั่นไง
เอาเจ้าเขาไปนั่งบอกพญาสอนยัง
เอาลิ้น ใส่แต่ใบม่อนครับต้มไก่เอาน้ำใส่ได้ไหมล่ะ
เอานี่ออกใส่นี่ก่อนนี่มันจะงามนี่
โอเคโอเคโอเค
บ่อันโตไหม
อันนี้
เอาเนี่ยใส่นี่ไหม
โอ้ เออแม่เอาลงหันจังหัน ขอเอาลงหันก่อน
เบียร์อยู่ใส่บัด
เดี๋ยวอันนี้มันมาอย่างนี้ <laughs> อันนี้มันมาอย่าง
เบียร์บ่ใส่บัด
นั่นล่ะอาหารขาดบ่ได้ในการมีวงเหล้าต้องมีในหมักแตงโมในหมักถั่วดินครับ
แม่น บ่ได้หรอก
สันบ่เป็นวงเหล้าครับต้องมีเด้
แต่ว่าเป็น วงขี้เหล้าครับ
<laughs>
ไม่ขี้เหล้าครับ ขี้เหล้าสัตว์น่ะ
ใจรักซื่อๆบ่เขาบ่ได้กินเหล้าเขาใจรัก
โอ้ใจรักเหล้าเนาะโอ้ปฏิหัดกินมาได้มัน
กูแม่นเศร้าซื่อ
ไม่ได้หน่อยปีเด้อ ไม่ได้หน่อยปีเด้อครับ
ลงทุนมาหลายได้
ลงทุนมาหลายแล้ว
โอ
แสดง้ว่า
ใส่แว่นเหรอที่
แสดงว่าเรียนหนังสือ
แม่นครับลงทุนมาหลายแล้ว
เรียนหนังสือบ่
เพื่อที่ลงทุนมาได้มันหลายปีแล้ว
ใส่แว่นคือแต่เดี๋ยวนี้
นี่ครับต้มไก่บักโจนโตกใหญ่เลย
ใส่มอง
ไก่บักโจน
บอกกูท่านอัดอยู่
<laughs> หาหมองอัดมาถึงแล้วที่นี่
เดี๋ยว <coughs> เอาน้ำใส่ก่อน เดี๋ยวครับเด้อ พี่น้องเอ้ยนี่ครับเอาน้ำใส่ครับผมจะเอาน้ำใส่เนี่ยแล้วเด้อครับเด้อนี่เห็นบ่
โอ้ สวดพ่อบั่นเห็นเนี่ย
นี่แหละ ระวังหลังเด้อพี่หัน
โอเคครับที่นี่
ขอบคุณครับ ฮอนฮอนฮอน
สดน้ำ
โอ้ฮอนฮอนสู้กับใบแทนกูแน่มันฮอนเนาะเป่าเป่ามือ
โกก <laughs>
ฮอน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 
โอเคหรอ
โอเคแล้ว
มันสุกอยู่บนมันก็สีดำเลยนี่
โอ้สุกสุกสุก
สู้กันไหม
สุกสุก
มึงอะถอดแว่นออกนะมึงอะ
บ่ฟ้าซิมคึมอยู่
<laughs>
ฟ้ามืดก็คงบ่โดดนะ เอาไว้เอาไว้ได้
มาสิ สดน้ำต้มไก่ยักไหวมั้งครับ
เอาไว้ซุมันกินข้าวแรงนี่
แม่นอยู่ครับ
ซุมไว้เฮ็ดเวียกให้กินหลาย
เดี๋ยวซิมครับซิม
เหลือต้มไก่ยังเหลือเต็มหม้ออยู่
มา
นี่นะครับเด้อ
โอ้ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับใส่ใบม่อน
เอา อันนี้เป้งในบัดดิ
เอาละกล่องมั่วแล้วทั้ง
กองมั่วแล้วครับ
ส่วนนะครับซิมก่อนหิว
เบิ่งนะครับเด้อเบิ่งหน้าทั่วสิซิมอันน่ากินให้เบิ่งนะครับเด้อเอาซิมบ่เฮ้ย
ต้มไก่มัน
ตรงไก่มันบ่เฮ้ยเดี๋ยวเรา
กลาง
มึงเอาใจยากอีโอ้อันหางโทรศัพท์มึงเอาใจยากอี
มาซนๆมา
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวมันคือแปลงสิบัดนี้ เดี๋ยวหาแต่พี่หานอย่างเดียวดิ
ใส่กากล่องมันเราเป็นกันเอ้า
นี่ครับบ้านนอกดอก นี่
น่ะ
นี่นะ
จับมาเลยดิ
อย่าบอกนะ
อยู่นะ
อยู่ซื้อยังเขียวเครื่องเลย
จับมาก
นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเงยเฮ็ดสีอะไรหรอกเอาไปให้ก่อนเลย
ผมมันอยู่ที่ฮะ
เดี๋ยวเราเพื่อน
ปิดก่อน
กด2 3เที่ย
อยู่สต็อปก่อน
หนึ่ง
ใหญ่ไม่ตีซะแล้ว
หันมาหาไงก็เอามันก็เสี่ยงเลยวะ
โอ้หมัวแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับโอ้บักเกษตรงามดี
จะยกไปนี่
ยกแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ยกยังไร
มาเด้อครับกินข้าวมาเด้อ
สันได้ไหมมารยาทได้ไหม
มาเด้อครับเด้อนี่ครับ
เดี๋ยวคนอีสานบ้านเขา
เจ้าเอาอันหัวมันไดทีมไม่ดี
ไม่ยังครับ
บ่อยคนขึ้นเนาะ
เพื่อไก่จมอยู่บางห้านี่คือเอาจักรยานจอดตัวติดตัวแดนเนี่ย
อย่ามันซุ่มลง
มาดิฮันซูชิเมืองนี่ นมครับ
ให้เพื่อน Luk Esan อันนี้นะเมื่อแรกไม่ได้ถ่ายแล้วเมื่อแรกเต็มเมื่อหลังของกู
เอา คนละ
บัวสอง Luk Esan
ครับอัน
เดี๋ยวจัดให้พี่หานครับเดี๋ยวจัดให้พี่หาน
เอาไปไปพูดแตนบอก
แก้วหน้า
แก้วผมครับ
โอ้เจ้า
โอ้ครับเลี้ยงสองแก้วด้วยครับให้พี่หานนะครับ
นี่ครับเพื่อนท้ายเอาแล้วนี่
โอ้ยไอ้
นายเอาเบียร์มาตัวเบียร์
เอาใส่อยู่
โอเคครับเดี๋ยว
เบิดเลย
นมงัว
อุ้ย
อุ้ยเฮีย
มันน้องหมาจ้ะ
นี่ครับ
น้องวัว
<laughs> สุดยอดข้าวต้มไก่
อันนี้ครับ
ของไง
กูว่าอยู่เป็นอย่างคือมืดแท้วะ ใส่แว่นตาเลย
สุดยอด
คนรอยยังไงก็รอก็แล้วครับ
นี่ครับ
เอาละครับเอาเยอะแล้วครับ
รอหมด
ต้มไก่
นี่ครับ
อย่างนม
อย่างนมครับ
เดี๋ยวนิ้ว
นี่ครับมีสิทธิ์พี่ใหญ่มา
แก้วน้ำเลย
ครับ
รวมวงครับมื้อนี้ครับ
เป็ด
มาลงเขาว่านครับนาว่านครับ นี่ครับ
ของนาย
ของ
ธรรมดาเอิ้นลงแขกเกี่ยวเขาเลยเนาะ
แก้วจัง
บอครับ
ลงแขกมันบ่ครับ
บอครับ ถ้าลงแขกมันลงสกรรมแล้ว
<laughs> นี่ครับอยู่หน้าเจ้ายังผักเกษตร
หน้าบ้านหน้าบ้าน
เขาเอิ้นนาวานครับ
งามๆเลยโอ้หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
นาวานครับ นาวานกับนาวานบ่คือกันนะครับ
มันมีอีกเมนูหนึ่งนะครับนี่ออม ม่าม
เอามา
ออมม่ามครับ
ออมเอ็น
กับหน้าวัน เป็นบ่
นาวาน
แล้วก็มีแจ่ว
มัน
แก้ว
บองครับ
คนละอย่าง
บอง
แจ่วบอง
อันนี้เนี่ยลวก
นี่ Luk Esan มา
เนื้อ
หานะครับ
อันนี้นี่ครับลวกจิ้ม
แต่ว่าได้ของทัวร์มาตีหานะ
ลวกจุ ครับจุเนื้อทุกสด
ตีห้า
แล้วตีหาครับ
จำในตีห้ามาจากไหน
สุดยอดมากครับอาหาร
จำได้ตี
ยังไง
มื้อนี้
หาครับ
เยอะแยะไปหมดเลย
ขออนุญาตชนแก้วนะครับ
อันนี้คุณครูแตนนะครับเด้ออันนี้
ชนแก้วด้วยครับ
อีกแล้ว
คุณครูแตนนะครับ
หมอนไหน
นี่
โอ้พี่หานไปหดของอีกละ
ไอ้
ครับ เอา
<laughs> เล่นไหมแฮมเล่นไหม
รีบไหมรีบไหม เดี๋ยว
ผมเดี๋ยวเราเพี้ยว
ว่าเสร็จแล้วนะโน่เลยเพื่อนนะ
<laughs> คุณครู
เอาน้ำแข็งนะครับ
เที่ยวอย่างเงี้ยนะ
นะครับเอาเล่นไหนก่อน
ขออนุญาตด้วยขออนุญาต
เบียร์ตาม
เดี๋ยวตามยังได้ว่าบ่ <laughs>
แย่อีกแล้ว
โน่กันเลย
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วครับ
ครับผมชิมก่อนครับเด้อชิมก่อน
เดี๋ยวซิมครับ
นะจุหมอนสนจุสนจุ
เดี๋ยว โอ้โหท่านไหนแก้วอยู่ใส่บัตรนี่
แฮม
พี่แจ้วพี่แจ้ว
เมื่อผมจู่
นี่แจวอยู่นี่เอาไว้ข้างล่างนี่
อะไร
โอ้แก้วนี่ครับนี่ครับแก้วกระอึดแก้ว
<laughs> อยู่ทงอยู่ทาเขาเก็บเอาซ้ำนี่ละ
โอ้ยมันคือเป็นสิวะที
<laughs> กดอีก2เทียไหม
สองเสียเนาะ
จะสีอยู่
บอกกดอีก2เทีย
เดี๋ยว เรียบร้อยปิดคลิปเลย
<laughs>
เรียบร้อยแล้วแฮมปิดคลิปแล้วกู
ได้เล่นวะ
แต่มากครับ
ก็
ไอ้เพื่อนได้เอาขากล่องใส่ท่านใจเป็นครับไม่หมวกไง
เรียบร้อยแฮมกด
แต่สึกปิดนะครับ
ปิดเรียบร้อย
หมอถ้ามันต้องกดปุ่มหนึ่งลงอีก2เทียมันจะติดตามนั่น อยากว่าลงยัง
จิ้มเล่นแล้วเฮ็ดบ่เป็น
ครับกินก่อนกินก่อน
นาย
ครับผม
ตัวสอนได้แล้ว
สอนยังครับ
ที่ว่า
โอ้ได้พี่ได้ครับได้
เอาแค่รับ
แบบหมากอย่างนมกลางทง
เราผสม
รับกับทรง
จ้ะ
ครับ
แล้วไปหาท่านอุบลครับท่านอุบลตอนแรกนี่ <laughs> กูมีอะไรเลยเพื่อนมั้ง
เห็นว่า
กูมีอะไรเลย
เราต้องส่งให้ท่านในสจ
แสบสุดตอน
สจ
เพื่อนเพื่อนรัก
ท่านอุบล
เดี๋ยวส่งให้เพื่อนเขา
หวาน มันนมครับ ก็ยังเขาหมักอย่างกับใส่นมมันข้นนม ใส่นมน้ำน่ะมันจะแซ่บ แบบนั้นเลย
อีเถาอยู่งั้นบ่แซ่บปานนี้ครับ
<laughs> เอามาครับมา กินข้าวผัดกระติดอ่อน
ฟองนม
เดี๋ยวจะเปิดเพลงนะครับที่นี่จะเขาบอกสองแล้วครับงาน
ทบสองลุยสอง
โอเคครับผม
Luk Esan วะ
ลูกสองบอก <laughs> หน่อยมันพวก
ลูกสามลูกสาม
สายย่าน
ลูกชายสอง
ฝาก
ใจสองลูกสาวหนึ่ง
กด Subscribe กับ Luk Esan ด้วยนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเสื้อนั้น ให้ Luk Esan ออกมาก่อนเดี๋ยวผมสั่งมาอีก30ตัวผมสั่งแล้วครับ 30ตัว้
โอ
สั่งมาแล้ว 30ตัว
ขายดีเด้อใหญ่พี่นายเพิ่น
บอกครับบ่ขายบ่ดีหรอกผมสั่งมาซื้อครับ
มีคนจองหลายอยู่มีคนจองหลายอยู่ฝากเขามาอยู่
บอก บางคนก็ว่าเอามาเฮ็ดผักคิวแน่ครับ
<laughs> เนี่ยครับสายย่าน ลูกสอง เมียน้อยเป็น10
ลูกสอง ลูกสองโอ้โห
บ่ได้
<laughs> กิ๊กเป็นร้อยครับสายยาพี่นายสุดยอดมาก
เนี่ยกี่เป็นร้อยเมียน้อยเป็นพันครับ
เมียน้อยพันโอเคครับ
คนหักผมเป็นแสนครับแต่ว่าคนหักคนสร้างเป็นล้าน
เห็นไหม <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เราต้อง ทำใจ
โอเคครับผม
คนหักผมเป็นแสนนะพี่
รัก อืม
แต่คนสร้างเป็นล้าน
คือฝรั่งคือพ่อเด้พ่อบ่ค่อยกิน
ครับมาเจอครับ
ไม่มันนี่ปวดหัวเป็น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ แต่มันเป็นเกินๆก็เบิ่มว่าอยากพัก
เจอกันอยู่บ้านพี่เบิ่มครับมื้อนี้ โอ้ยังหล่อคือเก่าอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีคุณนายคุณครูติ๊กครับ เจอกับเมนูแปลกใหม่ครับ แจ่วฮ้อนส้มปลา <laughs> เอาส้มปลา
เอา
ชิม
หั่น
เส้นแม่อ้วน
มาซะก่อนล่ะ
ครับเดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับ แล้วก็มีเป็น
เส้นเอาเส้น
หลากหลายครับมื้อนี้ บ่ได้มาเจอกันโดนครับ
ส่วนนั่นยายมาอยู่ โอ้ย
เฮ็ดนาอยู่บ่พี่นี่เกี่ยวแล้วบ่ข้าวเฮ็ดอยู่บ่
บ่เห็นเลย
บ่ได้เฮ็ดบ่ ผักหวานเป็นจั่งใดผักหวาน
หวานตายหมดแล้ว บ่เกิดจักไร
<laughs> ผักหวาน
โอ้ยายอ้วน เจ้าหดผักให้ข่อยไป 2 วันนี่
ปลูกร้อยต้น
นั่น เดี๋ยวเราขออนุญาตชิมครับอาทิตย์นี้
ชิม แนวอยากปลูกอย่างนี้เห็นบ่ อยากปลูกก้นมะกาด
โอ้รุ่นลูกผมได้พอฮะได้กินอาการเหมือนกัน
ว่าสู่ข้าวดอก ตาลมันโดน
ครับ
โอ้ยลองให้น้ำมันดีๆนะมันสิดกนี่
แมนครับแมน
มันเนียนอยู่แล้ว
บอกมันนั่นได้กินดีนะ
ขี่รถไกลออกไปอันตรง
กันบ่
นี่ครับ
หน้า
มีน้ำ
ไป
แต่ว่ามันขายแพงเด้
แล้วไปปลูกไว้อยู่โคกกัน
นี่ครับส้มปลาแล้วก็ใส่กับน้ำจิ้มแจ่วฮ้อน
บอกไม่น้ำจักเทื่อบ่มีน้ำฝนมันก็บ่ได้น้ำเนาะ
คันติดคล้อง
ลองไปปลูก
ครับเดี๋ยวพามาเลาะเบิ่งกับข้าวเลาะสามชัยครับมื้อนี้ มีอิหยังน่าสนใจนะครับมื้อนี้ นี่ครับ
เราไม่ทายให้
เจอกับครัวบ้านพี่ดำอีกก่อนครับมื้อนี้มีอิหยังกินนะครับมื้อนี้
ปลาเหลือตัวเดียว นี่ปลาแล้วปลา
งานพื้นบ้านเป็นอะไร
เก๋ไอคนสวยอีกแล้วครับมื้อนี้
โอ้ยน่าดับพูดแกอย่ามาตาย
<laughs> อันนี้อิหยังครับนี่ออมหยังนี่
ออมร่วม
ออมรวมบ่ครับ
ออมหม่ามออม
อันนี้เด้ครับนี่
ต้มยำปลาหมึก
ไอ้ปลาหมึกโอ้ยมีอยู่ครับปลาหมึกเหลืออยู่
เยอะจังอ่ะ
ยังขึ้นหน่อยขึ้นกินกันนี่ปลาอิหยังนี่ อันนี้ครับออมรวมครับ
ไปแล้วเพื่อน กินข้าวไป
<laughs> จะกินข้าวแล้วมันใหญ่วะ โอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งกับขอบานพี่บอยครับอาทิตย์นี้
เออไปไปไป
เออ
คน
<laughs>
อะไรนะเขาเรียกอะไรพื้นเมืองสิ
ครับผม
เออ กะเพรา
โอ้นี่ครับแนวแซ่บนี่นี่แหละครับนี่อันเทียบเริ่มเห็น
เออ
ข้าวไข่เจียว
ไอ้เต่า
<laughs>
ไข่ดาว
ยำสมพักเมื่อนั้น
คือว่าเอาหัวป่าใส่ในแนวเนี่ยมาทายเนี่ย หัวป่ามาใส่ ว่า
<laughs> โอเคครับ
แกขยันมากนะ
<laughs> เดี๋ยวเบิ้งอันกับข้าวบ้านพี่บอยครับอาทิตย์นี้ เบิ้งน้องแบงก์ก่อนอยู่นี่ โอ
ไปทายข้างในเลย้ไปไปไป
บอกเอาไปครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เบิ้งพี่บอยครับเราเห็ดอีหยังกิน โอ้มีขนมแสบด้วยนี่ครับนี่ ขนมเปี๊ยะ บ่ได้ครับต้องซิม นี่ครับพี่บอย เห็ดกับข้าวกับลูกว่าซั่น ผลไม้เฮ็ดหยังกินพี่มื้อนี้
ยำ
ยำปลาหมึก ยำปลาหมึกใหญ่ครับ หางปลาหมึก กินกับไผพี่มื้อนี้ พี่ฟ้าไปไสล่ะ
อยู่ข้างบ้าน
นี่ครับเดี๋ยวซิมมันขนมเปี๊ยะให้เบิ่งครับนี่ครับของแท้ ขนมเปี๊ยะ นี่ครับต้องมา ขนมบันทันตะกอนเหนียวเผาแซ่บมาก นี่แจ่วน้ำปลาพี่บอยที่หนึ่งเลย ผมบ้าผมชิมเดี๋ยวครับเมื่อกี้นี่ แซ่บมาก แจ่วซีฟู้ดสูตรพี่บอย มื้อนี้เพิ่นโสดไฟฟ้าบ่อยู่ บักพริกดิบที่มันบ่แดงมีบ่พี่ เดี๋ยวมากินกับส้มปลาเนี่ยเพราะว่าฝากมาเมื่อกี้นี่4-5ห่อ
อยู่ในตู้
มีบ่
ในตู้เก็บไว้ในบ้านไหม
ครับได้บักพริกสด โอ้แซ่บครับ ขนมใส่งา เฮ็ดกับข้าวกินกับลูกชายสองคนครับกับน้องแบงค์ ถ่ายรอบเมื่อกี้นี่โทษไรครับคลิปเฮีย กลับไปฮอดบ้านว่าสิฟ้าวอัพลง คันละกรอบลงคอมแล้วว่ามันกรอบแล้วลบถิ่มมาที่นี่บ่เหลือหยังเลย ไปเดิมๆนี่ครับที่เด็ดแมงดา เดี๋ยวสิเบิ่งส้มตำใส่แมงดาพี่บอยจักมื้อครับ แต่ว่าคันทำเทียบดีนี่ ตำแจ่วบองใส่แมงดาแล้วก็ต้มหน่อไม้ไล่ครับ อาหารอีสาน ก็พี่บอยก็บ่มีสุดยอด ตำเต้าหู้ บักแตงครับบักพริก ครับแจ่วซีฟู้ดเคยถ่ายเบิ่งอยู่ครับคันเทพอีหลีบ่มีไผสู้ได้ครับแจ่วซีฟู้ดเขตนี้ ขอจิ้มเลย แบบนี้เลย สุดยอด โอ้ยแซ่บมาก สุดยอด แต่สิบ่ได้ซิมนำครับมื้อนี้เดี๋ยวไป <coughs> กินกับลูกชายเราสองคนมื้อนี้